ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับพานผลครับผม
ครับสวัสดีครับ
ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับผม
<laughs>
พอดีมาว่า มาวานมาตามพึ่งมันค่ำเนาะ
อืม
เออวันนี้ก็เลยมาลองใหม่ครับผมแต่ว่าไม่มีตัวกินครับวันนี้
สุ่มหาเอา
ซุ่มหาเอากันเลยมาแต่ทางนู่นนะครับมาแต่ทางตามทิศทางที่มาเมื่อวานเนาะ
ตาม ตามทิศทางที่มัน เออ
ครับผมตามทิศทางที่มาเมื่อวานครับ
นี่ครับเจอแล้ว
พอดีเจอก็เลยว่าจะจัดสักหน่อยครับผม
สองหลังส่วน
สองลังซ้อนครับ
เออไก่ไก่กันครับผม
ใกล้ๆกันมันเป็นมันเป็นป่ามันเป็นป่ามัน
อืม
เป็นป่ามันผมเดินอ้อมไปทางนู้นเดินอ้อมไปนู้นแล้วผมตีกลับมาเป็นป่ามันก็ถอนแล้วแหละครับถอนหลายวันแล้วเนาะ ดูรอยสภาพเนาะพานเนาะ
อืม
ถอนหลายวันแล้วแหละ
ทีนี้เขาจงมันไว้เป็นยอมๆครับ
ก็นี่ก็จงมันไว้เป็นหย่อม
ก็เลยสงสัย
ก็เลยสงสัยก็เดินมาดูมีอยู่สองหย่อม
เออ เออสมอย่างสมลังเลย
สองลังเลยครับ
<laughs> ไปดูครับผม
โอเคครับไปดูกันเลยครับไป ครับผมนี่ ไม่เห็นแล้วครับมาถึงแล้ว นี่ ผมก็ไม่นั่นเท่าไรหรอก นี่ครับผม เลยก็ถอนมันแล้วมันก็เลยนั่น เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีเนาะเดี๋ยวไปดูรังหนุ่นอีกคน อ่านผลกำลังดูอยู่ครับผม มันก็ต้องหลายวันแล้วแหละครับอย่างน้อยก็เป็นอาทิตย์เลยแหละ
เป็นเซียน
คิดว่านะเพราะว่า
แต่ลังนั่นไม่แน่ใจ แต่ลังนี่เป็นสวยดีเลยเด่น
ไม่เพราะว่ามันต้องพร้อมๆกันแหละครับเพราะว่าเขามาถอนมันเนี่ย ผมว่านะ เออมาถอนมันแล้วมัน นี่ครับรังนี่พอได้ครับนี่รังใหญ่พอสมควรอยู่ครับ ตามคอนเลยครับโอเคครับผม เห็นไหมดูไกลๆนิดนึง
นั่งอีกคนเลย
ครับ
ก่อกองไฟได้ไหมล่ะ
นี่ครับผมฟัง โอเคเดี๋ยวลุยเลยครับผม
เดี๋ยวก่อกองไฟได้ก็ได้ควันไปที่พอดี เออ
ครับผมโอ้ย
ปวดที่ตัว
สวยมากเลยครับ เอาเอาไม่ตรงแล้ว ผ่านเอาผมเลยเนี่ย ผ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาผมเลย
เดี๋ยวจัดเลยก็ได้
โอ้ ได้เรื่องเลยครับลังเนี่ย อ่า
บนยามีคนพัฒนาเลย
โอ้ ครบผ่านผลไม่ติดครับผม นี่
อืม ลมแรงปวดนี่
เอาลมหวนครับผม
เอาลุยเลย
ยัง ทำมาลุยเลยผม เคลียร์ให้
จะทำแบบนั้นเวลาที่สุด นะครับลุย ลุยเลยครับ วัดลังกำลังพอดีเลย
แม่ ขาวสวยครับน้ำหวานพอได้อยู่ครับนี่ น้ำหวานก็พอได้ครับ เอาผมช่วย
น้ำหวานอยู่ทางไหนหึไม่ใช่ลามคอนเสียน
รามคอนเด นู่นอยู่บนคอน
เฮ้ย ถอดว่ะ โอ้ย
โอ้
ถึงที่เตรียมถอดที่นี้แล้ว
มัน
เอาเนาะ ไปตัดทางไหนนี่
ไหนล่ะ
เดี๋ยวผมดู
ไหนล่ะน้ำหวาน
โอ้ถึงที่ล่างแล้วเสียน
โอ้ตายเลย ที่แรกว่าสวยงามครับไปมาไปมาที่ล่างครับ
โอ้จะน้ำหวานอย่างไรเซียนน้ำหวานลามคอนเลย น้ำหวานตลอดคอยเฮ้ยเลย
อืม
แต้มเลย เด็ดน้ำหวานครับลังนี่ เอาเนาะ
ดูครับ น้ำหวานรามคอนครับแต่ว่า
ลุยครับ
รู้สึกว่าลังจะถอดหมดครับผม
นี่ครับ
นานแล้วเนาะ
อืม
อ๋อ
เอาเลยปาดเลยเด้อ
ปาดเลยครับปาดเลย ต้องทำเวลาครับผมเดี๋ยวต้องไปเอาอีกลังนึงครับติดกันครับ
ใช่ ของผมก็ บ่มีนั่นแล้วบ่มีควันแล้ว
น้องผม
ตามเทียนครบจ้ะ
น้องผมไปหาแล้วเรา
โอเค ทางนี้บ่มีควันเว้ย เดี๋ยวจุดควันก่อน
กับพันพลกำลังทำ
เครื่องบินชน
ชึ่งเดี๋ยว
ถึงมัน เขาเรียกว่ามันทำเล
มันจะหนีไง
เออทำเลไม่ดีมันก็เลยไม่นั่นต่อละ
อืม
ล้างไม่ได้แล้ว ล้างเหมือนจะไม่ได้เลย ตัดทิ้งไปเลย
ดูดูรังหนุนถ้าเผื่อ
ตัดยากซะด้วยนะหวาน มันลามคอน เซียนขบอันนั้นไหมเอามาปาดเอ้เมียไหลเมียมันเห็น ตรงนี้มองไม่เห็นเลย
ขึ้นอีกนิดนึงขึ้นอีกนิด เครื่องบินชนอยู่
อืม <laughs> เชิงชวนหัว เอาเด้อ
เอาเลยครับปัดเลย
อืม
อืม
ปาดยากซะด้วย
ปาดยากครับมันเป็นกิ่งมันเป็นตะปุ่มเนาะกิ่งมันมันเป็นตะปุ่มมันเลยปาดยาก
อืม
<laughs> หลักสุรีครับผม
โอเคหมดแล้วครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูรังต่อไปครับผม ครับลำแรกเลือกร้อยครับไปรังที่สองครับ อุ้ย
ผมยังพอเอาได้อยู่
เอาได้ครับ เป็นยังไง
นี่เลย
ไหม
ผมมีมือถือ <laughs> แต่ไม่ครับ
เดี๋ยวครบกี่เมื่อก่อน
อืม มีดเหรอวะ มีดหน่อยเหรอฮึ
เอา เห็นไหม
ก็นั่นสิวะ มีดเนาะ
โอ้ยอันนี้ก็สวยอยู่ ครับ หรือมีด <laughs> มีดหล่นโอ้ย เอามาปาดใส่กันเลย
ของกินไรแล้ว
โดนแล้วเนี่ย
เปล่ามันเกลียดตอดไม่เขาอะ
อ๋อ
แต่มันมีกินไรเนี่ยมันก็ไม่ดีไง เป็นกบจัดเลยข้ามีกินไรใหม่แล้วเด้อ มีด ตั้งกล้องไหมล่ะ ข้ามีกินไล่เว้ย ใส่ถุงเดียวกันก็ได้ปะนี่
อืม
ที่สองครับผมเอาควันน้ำเสีย ไอเซียนกบจัดกับรังนี้อ้าวรังนี้คือขั้น โอ้ <laughs> มินิมินิ มินิกระจุมกระจิม <laughs> ไอเซียนกบจัดการครับมีน้ำไหมนะเซียน
จาก
ถ้าผมมีก็บ่ต้องอันนั้นดอก ปาดยกลังมาเลยแล้ว
ไม่มี
ไม่มี <laughs> เฮ้ยไฟไหม้เซียน
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยไฟไหม้
เอาตีนดับก่อนเอาตีนดับเอาตีนดับ <laughs> เดี๋ยวผมดับก่อน ต่อนะครับ ไป
ไฟใหม่ครับไฟใหม่ โอเคครับผม
ครับ
ไปครับออก
หลังนี้ก็ไว้เงินหรอวะเนี่ย
ฮะ
มันแบบ
ไม่ตอมแล้วเนี่ย
ก็กินได้เดี๋ยวนี้เสีย
ปาดทางแล้ว มันชนอยู่ดิ
เออมันจะตอดเอาเดี๋ยวนี้นะ
ไปไงปะ
แมวแล้วครับ
เอามัน
<laughs> ได้แล้วครับสองรัง
มันอยู่กับหัวผมเงี้ยเงี้ยเงี้ยอยู่
เออมันตอดแต่ว่าเถอะตอดไม่เข้าดอก เชิงเอาเรื่องดิครับ แม่เหมือนมิมเลยถือมาเหมือนมิมเลย
เอา ปัดดึง
<laughs> เดี๋ยว อุ้ยแม่อ่อนมันมันนี่ แม่อ่อนไปเถอะ
อุ้ย อุ้ย แม่มันรุมปึ้มปึ้มปึ้มงี้เลยเหรอ
ตอดนี่โอเคอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เออมันตอดเตียงกบครับผม เออมันตอดมันตอด หยิบนี้เตรียมเดินมา
แงงแงงแงงเลยปับปับปับเลยครับแต่ว่าตอนไม่ถึงหรอก เอาคือมิม โอเคครับ
ตอดตอดมันได้กินได้ไม่นี่แหละ
เอา ไม่ยอมไปไหนเลยเนี่ย
อืม
แม่บินใส่บินใส่เลยเว้ย
ใช่ใช่มันทำลายแล้ว
โอ้ย ปานผมต้องช่วยผมนะครับนี่
เลิกเลยตามไม่เลิกเลยไปขับรถไฟนี้เลย
ตามไม่เลือกด้วย
ขนาดมีควันมันยังไม่กลัวเลย
โอ้ยตาย นี่ตกลงเองเอาผึ่งหรือเอามิมนี่
มีควันมันก็ไม่กลัวแล้วครับเพราะมันได้กินไล่เลย
โอเคเดี๋ยวออกไปไกลๆเนาะ
อืมใช่ต้องขับรถนี้เลย
ดูว่ามันยังวนอยู่เลย
ไปบีบเลยนะ
ใส่นี่เลยเด้อ
อืม
เป็นไรไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวจัดการนี่
อ่ะเดี๋ยวนี้
แล้วก็ดีก่อนคือ
ไปครับนี้ก่อนครับผมเอาเรื่องครับ ครับผมก็ออกมาแล้วครับผม มาได้นั่นแหละมีผ่านผลไปได้มา จักไปเอามาแต่ไหนรู้นี่ ได้หลายอยู่ครับนี่ เต็มปิดตาดีครับผม
ครับ
ทำไอ้นี่ไว้ใช่ไหมทำเขาเรียกอะไร เอาลังแผ่นไว้เนาะเผื่อได้มาเอาอีกเนาะ
มีมือสอง
นี่มือสองนี่ครับลังผึ้งหลวงครับสองลังครับ ลังหนึ่งมีน้ำนิดนึงครับ นี่ก็ นี่ก็ได้หลายอยู่ครับนี่ ก็พอได้แบ่งกันไม่ทำยาอยู่ครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผม เซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันหลังจะพาไปหาอะไรดา วันหลังจะพาไปหาอะไรไปดูอะไรก็เดี๋ยวจะพาไปอีกครับแต่วันนี้ต้องกลับแล้วครับผม ได้เวลาตั้งตลาดนัดแล้วครับผม โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ